ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรูปแบบใหม่อย่างที่เราทราบกันครับว่าในรอบแรกได้เปลี่ยนจากระบบรอบแบ่งกลุ่มไปเป็นแข่งขันรูปแบบ league stage ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 6 นัด ถึงแม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 2 นัดแต่มันก็มีอยู่เพียงไม่กี่ทีมที่การันตีแล้วว่าได้ไปตีตั๋วสู่รอบต่อไปแน่ๆตามกฎกติกาแล้วทีมที่จบอันดับ 1-8 จะการันตีว่าเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติส่วนทีมอันดับ 9-16 จะได้เข้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟต่อโดยได้สิทธิ์เป็นทีมว่างและต้องมาลุ้นจับเจอกับอันดับที่เข้ารอบมาเป็นอันดับ 17-24 ในขณะที่อันดับทีม 25-36 จะต้องเก็บข้าวของกลับบ้านทันทีและวันนี้สิ่งที่ขอบสนามอยากนำเสนอคือการพาทุกท่านไปอัปเดตสถานการณ์ณปัจจุบันกันหน่อยว่าหลังจากผ่านไปแล้ว 6 นัดใน UCL ปีนี้มีทีมดังทีมไหนบ้างมีโอกาสได้ไปต่อและมีทีมดังทีมไหนมีโอกาสตกรอบ HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ เริ่มจากทีมที่มีโอกาสเข้ารอบทีมแรกลิเวอร์พูลหงแดงของอาร์เนอร์สล็อตเป็นทีมที่มาแรงสุดในชั่วโมงนี้เพราะนี่เป็นทีมเดียวที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด 6 นัดและมี 18 แต้มหากมองตามภาพปฏิบัติแน่นอนว่าพวกเขาการันตีแล้วว่าได้เข้ารอบต่อไปแน่นอนแต่ทว่าหากมุมมองตามทฤษฎียังไม่ 100% ซึ่งทางยูฟ่าการันตีให้แค่ว่าลิเวอร์พูลจะจบอันดับ 1 ใน 16 แน่นอนอย่างน้อยคือได้เป็นทีมวางแน่ๆในรอบเพลย์ออฟพวกเขาจำเป็นต้องชนะอีกเพียงแค่นัดเดียวก็จะการันตีว่าได้ตั๋ว auto ซึ่งโปรแกรม 2 นัดที่เหลือของลิเวอร์พูลคือการเจอกับลิวและ PSV ไอน์โฮเฟนก็ไม่ได้ถือว่าเบาหรือหนักจนเกินไปแต่หากมองจากฟอร์มณปัจจุบันที่ไร้พ่ายมา 19 นัดติดต่อกันบวกกับเกมรุกที่สุดแสนจะอันตรายค่าเฉลี่ยการันตีต่อนัดหวดได้ 2 ประตูได้แน่ดูแล้วน่าจะผ่านเข้ารอบไปแบบสบายตีนเหมือนกับ HiLux RevoPrerunner รถที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายไร้กังวลนั่งสบายและมั่นใจในทุกสถานการณ์ ทีมที่ 2 บาร์เซโลนา นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ทางยูฟาการันตีว่าไม่ตกรอบแน่ๆ เพราะตอนนี้อย่างน้อยคือได้สิทธิ์เป็นทีมวางแน่ๆ จากการเป็น1ใน 16 ทีม เงื่อนไขของพวกเขาเองไม่ได้ต่างจากหงแดงเท่าไหร่ขอเพียงชนะอีกแค่นัดเดียวก็จะการันตีว่าติดใน1ใน 8 อย่างแน่นอน โดยโปรแกรม2นัดสุดท้ายของทีมเจ้าบุญทุ่มคือการเจอกับเบนฟิก้าและอตาลันตาวันนี้ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนชื่อชั้นของบาร์เซโลนาเหนือกว่าชัดเจนทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นและมาตรฐานของการเล่นฟุตบอลแต่มันก็ต้องมีแอบๆหวั่นๆอยู่บ้างเพราะช่วงหลังมานี้ทำตัวเองตกม้าตายเสียบ่อยๆโดยเฉพาะการเล่นในบ้าน 2 นัดหลังสุดพวกเขาดันทะลึ่งไปแพ้ลาสพามัสและเลกาเนตทั้งที่ควรต้องเก็บชัยชนะได้ด้วยซ้ำที่ลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนายังไม่การันตีเข้ารอบต่อไปแบบ 100% ก็เพราะว่าช่องว่างของคะแนนไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ถ้าไม่นับ 2 ทีมอันดับแรกที่มี 18 กับ 15 คะแนนครับไล่ลงมาที่อันดับ 3-8 มี 13 คะแนนเท่ากันหมดอันดับ 9 10 11 12 มี 12 คะแนนอันดับ 13 14 มี 11 คะแนนและอันดับ 15 19 มี 10 คะแนนดังนั้นโอกาสยังเปิดกว้างสำหรับทีมเหล่านี้ในการลงเล่น2นัดสุดท้ายแต่อย่างไรก็ตามถ้าจะให้พูดถึงทีมที่มีโอกาสมากที่สุดอีกสัก 3-4 ทีมโดยใช้เกณฑ์การวัดเรื่องผลงานที่เหลือขอบสนามคาดว่าจะมี 1. อาร์เซนอล แม้ว่าปีนี้เกมจะมีสะดุดอยู่บ่อยๆแต่ว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกก็มีฟอร์มค่อนข้างดีและโปรแกรมที่ 2 นัดเหลือจะเจอกับดินาโมซาเกร็บและจิโรนาถือว่าเป็นงานที่ไม่หนักเท่าไหร่ทีมต่อมาก็เป็นอินเตอร์มิลานซึ่งเกมรุกอาจจะผลิตสกอร์ได้น้อยไปหน่อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่นี่เป็นทีมที่เก็บผลผลิตที่ต้องการได้ตลอดอาจจะยิงไม่เยอะแต่ชนะโปรแกรมที่เหลือ 2 นัดจะเจอกับสปาร์ตาปรากและโมนาโกความยากอยู่ในระดับปานกลางทีมต่อมาก็บาเยิร์นมิวนิกพักหลังก็ฟอร์มตกลงไปแบบเห็นได้ชัดแต่ก็ยังได้ชื่อเป็นทีมที่น่ากลัวส่วนโปรแกรม 2 นัดที่เหลือก็ถือว่าไม่ได้ชวนปวดหัวเท่าไหร่ในการเจอกับเฟเยนูร์ดและสโลวานบาติสลาวาทีมต่อมาก็แอตมาดริดไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ในซีซั่นนี้แต่ชั่วโมงนี้ฟอร์มดีมากๆมาแบบเงียบๆเห็นแบบนี้เก็บชัยมารัวๆ11 นัดรวดจากทุกรายการก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งจ่าฝูงของลีกเวที UCL ก็เพิ่งชนะมา 3 นัดรวดแถมยังซัดไป 10 ประตูโปรแกรม 2 นัดที่เหลืออาจจะเหนื่อยหน่อยในการเจอกับเลเวอร์คูเซ่นและซาลซ์บวร์กแต่ทว่าน่าจะเอาตัวรอดได้สำหรับตราหมีแล้วทีมที่มีโอกาสจะตกรอบล่ะครับทีมที่ครองแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 6 สมัยในช่วง 8 ถึง 9 ปีที่ผ่านมาใครจะไปเชื่อว่านี่เป็นทีมแรกที่มีโอกาสจะตกรอบนั่นคือเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเมื่อถึงวันที่เตะนัดที่ 7 ที่ 8 ในช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้าฟอร์มการเล่นและความมั่นใจของลูกทีมเป๊ปจะกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นได้หรือเปล่าแต่ถ้าวัดจากชั่วโมงนี้ที่รั้งอันดับ 22 มี 8 คะแนนจาก 6 นัดบวกกับผลงานที่ตกต่ำจนแทบจะหายใจ ใจหายเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวจาก 11 นัดหลังสุดรวมทุกรายการแพ้ไปถึง 8 นัดทำให้พวกเขาสุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบเป็นอย่างมากปัญหาใหญ่ในปีนี้คือการขาดผู้เล่นเพียงคนเดียวนั่นคือโรดรีที่บาดเจ็บ ACL และน่าจะพลาดโอกาสทั้งซีซั่นซึ่งก็ส่งผลให้เกมตรงกลางขาดความสมดุลตลอดจนการยืนแนวป้องกันและนี่เป็นโจทย์ที่เป๊ปต้องแก้ให้ได้โดยไวมิฉะนั้นสถานการณ์ของทีมอาจจะเลวร้ายกว่านี้ก็เป็นได้ ทีมต่อมาปารีสแซงต์แชร์แมง ในลีกเอิงฝรั่งเศสอาจยังดูปลอดภัยเพราะยังคงครองจ่าฝูงยาวๆโดยมีทั้งแต้มทิ้งอันดับ 2-7 คะแนนแต่ทว่าช่วงนี้ทีมของหลุยส์เอนริเก้เจอเสียงวิจารณ์อยู่ไม่น้อยในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับโดยเฉพาะเวทีในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้ไปแล้ว 3 จาก 6 นัดตอนนี้มี 7 คะแนนซึ่งเกมที่แพ้ทั้งหมดนั่นคือการแพ้กับทีมใหญ่ๆอย่างอาร์เซนอลแอตเลติโกมาดริดและก็บาเยิร์นซึ่ง 2 เกมที่ต้องชี้ชะตาว่าจะได้ไปต่อหรือไม่นั้นก็ไม่สามารถการันตีว่าจะเก็บ 6 คะแนนได้หรือไม่เพราะต้องไปเจอกับเรือใบสีฟ้าที่กำลังดิ้นรนสู้ตายและก็ต่อกับการไปเยือนสตุตการ์ดทีมที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจสุดๆในบุนเดสลีกาเยอรมันและปิดท้ายที่เรอัลมาดริดพลพรรคราชันชุดขาวใครๆก็ต่างรู้ดีว่านี่เป็น King of UCL เพราะว่าบนหน้าประวัติศาสตร์นี่เป็นสโมสรที่คว้าแชมป์ UCL หรือยูโรเปียนคัพได้มากสุดที่ 15 สมัยและสมัยล่าสุดก็เกิดขึ้นเมื่อซีซั่นที่แล้วนี่เองปีนี้เขาได้ว่าที่นักเตะที่ดีสุดในโลกคนต่อไปอย่างเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมแต่ทว่าผลลัพธ์ยังไม่ได้ดีอย่างที่ใจแฟนๆคิดจนมีเสียงวิจารณ์มากมายตามมาโดยเฉพาะในเวทีใหญ่ UCL ปีนี้ที่ผ่านมาแล้ว 6 นัดใครจะไปเชื่อว่าทีมที่เป็นเจ้าแห่ง UCL จะทุลักทุเลแพ้ไปแล้ว 3 นัดรั้งอยู่อันดับที่ 20 สถานการณ์ตอนนี้ยัง 50-50 ว่ามาดริดจะได้ไปต่อหรือไม่แต่หากดูจากโปรแกรม 2 นัดที่เหลืออยู่พวกเขาต้องเจอกับซาวบวกและแบรดซึ่งถือว่าเบาเมื่อเทียบกับทีมชั้นนำอื่นๆก็ต้องมารอดูแหละครับว่า King of UCL นั้นจะสามารถเอาตัวรอดได้ใน UCL เวอร์ชั่นใหม่ได้หรือไม่ในปีแรก HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์